พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เวลาจะทำเมนูจากหอยนางรมนะครับเรามักจะนึกถึงอยู่ไม่กี่เมนูครับไม่ว่าจะเป็นหอยทอดหรือว่าออส่วนใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์อีกหนึ่งเมนูครับที่ทำได้ง่ายอร่อยและได้รสชาติหอยนางรมเต็มๆคำครับโอเคครับขั้นตอนแรกสุดนะครับเราจะมาทำส่วนง่ายๆก่อนครับก็ใช้กระเทียมครับบดใครไม่มีที่บดแบบนี้นะครับก็สับเอาก็ได้ครับชิ้นให้เป็นชิ้นเล็กๆละเอียดละเอียดเลยนะครับจากนั้นเราจะใช้น้ำสะอาดนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเจือจางนะครับคนๆให้เข้ากันนะครับนี้แล้วเราจะตั้งพักเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปทำส่วนถัดไปกันเลยต่อมาเราจะมาทำหอมแดงเจียวกันนะครับผมใช้น้ำมันประมาณสามช้อนโต๊ะครับสูตรนี้จากนั้นนะครับเราก็จะเอาหอมแดงซอยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ หอมแดงของเรานะครับเริ่มจะมีสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับผมก็จะยกออกเลยนะครับก็จะมากรองนะครับเดี๋ยวผมจะเกลี่ยนะครับไม่ให้มันทับกันนะครับให้มันแผ่ออกผมจะเอาแป้งมันฮ่องกงนะครับหรือว่าแป้งมันฝรั่งนะครับใส่ไว้ในถาดแบบนี้ก่อนอื่นเลยผมจะเอาหอยนางรมของเรามาซับน้ำออกนะครับให้มันแห้งทั้งนิดนึง เมื่อหอยนางรมของเรานะครับแห้งดีแล้วนะครับผมก็จะเอามาคลุกแป้งนะครับก็ในระหว่างนี้นะครับเราต้มน้ำเดือดรอไว้เลยนะครับ คลุกหอยนางรมด้วยแป้งมันก่อนนำไปลวกนอกจากจะทำให้หอยนางรมไม่เละแล้วนะครับยังเป็นการเพิ่ม texture ให้กับบริเวณผิวของหอยนางรมด้วยครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหอยของเรานะครับที่คลุกแป้งนะครับลงไปลวกประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพราะฉะนั้นควรจะรีบๆลวกต่อๆกันนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วเราก็ตักขึ้นมานะครับน็อกในน้ำเย็นหรือว่าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับเพื่อเป็นการหยุดการ cooking ของหอยนางรมนะครับไม่อย่างนั้นนะครับหอยก็จะหดเล็กลงเรื่อยๆนะครับทั้งขนาดแล้วก็รสชาติก็จะหายไปครับตอนนี้ผมจะตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ทำการลวกเส้นหมี่ครับนี้ก็ไปทำการแช่น้ำเอาไว้แล้วนะครับใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ผมก็จะเอาแป้งอเนกประสงค์นะครับผสมกับแป้งมันฝรั่งหรือว่าแป้งมันฮ่องกงนะครับเนี่ยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่าๆกันแล้วเราก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับมาละลายผมแบ่งน้ำออกมาเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวน้ำส่วนที่เหลือนะครับเราจะไปทำตัวน้ำซุปกันตอนนี้ผมก็คนตัวแป้งให้ละลายดีก่อนนะครับน้ำที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นตั้งไฟนะครับในหม้อเลย ตรงนี้เราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับผมจะมีชิโรดาชินะครับใส่ลงไปได้เลยใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวครับตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับพริกไทยขาวป่น แป้งสุกดีนะครับ น้ำซุปของเราก็จะข้นเหนียวขึ้นนะครับ คล้ายๆเหมือนน้ำราดหน้าน้ำกระเพาะปลา ผมจะเอาตัว หอมเจียวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอมเจียวใส่ลงไปนะครับ หอมเจียวนี้ใส่เกือบๆหมดก็ได้นะครับ ตัวน้ำมันหอมเจียวก็สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะครับ สามารถปรับได้นะครับ รสชาติจะอ่อนๆทานง่ายๆครับ เราก็จะคีบเส้นหมี่ของเรานะครับลงไป วันนี้ผมจะทำสองเสิร์ฟนะครับ คนให้ตัวเส้นหมี่ของเรากระจายตัวดีนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาหอยนางรมที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปนะครับ สะเด็ดน้ำแห้งๆคนให้เข้ากันนะครับ แล้วผมก็ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันได้เลย เนื่องจากเมนูนี้นะครับมีรสชาติค่อนข้างกลางๆครับ คนไต้หวันเขาก็เลยมักจะเพิ่มของต่างๆลงไปเพื่อเปลี่ยนรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กโฉ่วน้ำมันพริก พริกสับ กระเทียมสับ หรือว่าผักซอยต่างๆครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ